ถูกหมอให้ยากล่อมประสาทชั่วคราว ผสมกับยาชาเพื่อบรรเทาอาการ แต่ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เมืองกลัวโรคระบาด ได้ทำการกักกันหมู่บ้านโจเจียจวงทั้งหมดเพื่อรักษา พูดให้ดีเรียกว่ารักษา จริงๆแล้วก็คือกลัวโรคระบาด โจเจี้ยนกัวคุกเข่าลงกับพื้น น้ำมูกน้ำตาไหลพราก ท่านเซียน ท่านต้องช่วยหมู่บ้านเรานะ ชีวิตคนในหมู่บ้านหลายร้อยคน ตอนนี้ไม่ใช่คนไม่ใช่ผีแล้ว หมู่บ้านเราอาศัยการทำนาเป็นหลัก ถ้าคนหนุ่มสาวตายหมด ภรรยาและลูกๆก็จะจบสิ้น เรื่องราวทั้งหมดนี้ฟังแล้วข้าก็ขมวดคิ้ว ถ้าข้าเดาไม่ผิด พวกเขาขุดโลงศพออกมาได้ ฮวงจุ้ยตั้งแต่โบราณมาแยกไม่ออกจากโลงศพ กระดูก เลือดของสัตว์ที่มีวิญญาณต่างๆและซากสัตว์ป่า จากโรคที่พวกเขาเป็น อาถรรพ์หยินนี้ไม่สามารถเรียกว่าอาถรรพ์หยินได้อีกต่อไป ควรเรียกว่าอาถรรพ์ชั่วร้าย ดูเขาเป็นชายวัย30กว่า ร้องไห้เหมือนเด็ก ในใจข้าก็อดสงสารไม่ได้ แม้ว่าจะเปิดประตูทำธุรกิจ งานที่ไม่มีความมั่นใจก็ไม่ รับก็กลัวว่าจะเสียชื่อเสียง แต่ใจคนก็เป็นเนื้อเป็นหนัง ถ้ามีความเป็นไปได้แม้แต่น้อยข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเขา พยุงโจเจี้ยนกัวขึ้นมา เขาเช็ดน้ำตาแล้วพูดว่า หมู่บ้านให้เงินข้ามาทั้งหมด100,000แต่โดนหลอกไปเกือบหมดแล้ว เหลือแค่30,000 หยวน อาจารย์ท่านต้องช่วยนะ มิฉะนั้นข้าโจเจี้ยนกัวก็จะเป็นคนบาปของโจเจียจวง เงินดีก็จริง แต่ตอนนี้ข้าก็ยังไม่มั่นใจ ยันฮวงจุ้ยในสุสานนั้นลึกซึ้ง ในตำนานเล่าว่ายัน72ยันของคูบิไลข่าน จื่อฝูเซียนกวนของจูหยวนจาง72เทียนกวนของโจโฉ และวีรบุรุษในประวัติศาสตร์หลายคน สุสานที่ฝังหลังจากเสียชีวิตล้วนเป็นสถานที่อัปมงคลอย่างยิ่งข้าถามโจเจี้ยนกัวว่าทำไมถึงไม่ติดเชื้อ เขาบอกข้าว่า เขาตอนอายุ4 ขวบเร่ร่อนมาถึงหมู่บ้านโจ ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด เอาอย่างนี้แล้วกันคุณโจท่านกลับไปก่อน ยันของพวกท่านมันยาก แต่ชีวิตคนสำคัญ อย่างมาก3 วัน 3 วันหลังจากนี้ไม่ว่าจะหาทางได้หรือไม่ข้าจะแจ้งให้ท่านทราบข้าบอกว่าไม่ว่าโจเจี้ยนกัวจะขอร้องอย่างไรข้าก็ไม่ยอมตกลงทันทีศาสตร์ฮวงจุ้ยนั้นลึกซึ้งข้าก็ต้องไปค้นคว้าข้อมูล หรือปรึกษาปู่ ตัวเองเข้าวงการมาไม่นาน มีหลายสถานการณ์ที่เห็นแต่ในหนังสือ และข้าตัดสินใจ จะค้นหายันที่คล้ายกัน ในตำราฮวงจุ้ยอีกครั้ง กว่าจะส่งโจเจี้ยนกัวกลับไปได้ ตอนจากกันข้าแนะนำให้เขาเชื่อวิทยาศาสตร์ก่อน ถ้าเป็นโรคจริงๆก็จะไม่ได้ล่าช้า หลังจากที่เขาไปไม่นาน ข้าก็โทรหาปู่อีกครั้ง ครั้งนี้เขาปิดเครื่อง ไม่มีทางเลือกอยู่คนเดียวในร้านอี้ใจ หมกมุ่นอยู่กับการอ่านศาสตร์ฮวงจุ้ย พูดตามตรงศาสตร์ฮวงจุ้ยส่วนใหญ่พูดถึง การหาทำเลมงคล ศาสตร์แห่งฉีเหมินตุ้นเจียก็แค่กล่าวถึงผ่านๆยันร้ายยันมรณะ ยันตัดสินชีวิตก็มีกล่าวถึง แม้แต่คาถาบางบทก็มีบอกไว้ คำอธิบายของเฒ่าจางนั้นเข้าใจง่าย เข้าใจง่ายแปลงอักษรจีนโบราณที่เข้าใจยาก ถูกแปลเป็นภาษาซานตงที่เข้าใจง่าย ข้าไปหามาแล้วมีที่หนึ่งที่คล้ายกันมาก คือในคำอธิบายเกี่ยวกับยันในสุสาน ขุนนางหลายคนเพื่อป้องกันสุสานของตนเองเสียหาย ส่วนใหญ่จะให้หมอผีลงอาคมในสุสาน เพื่อปกป้องทรัพย์สินของเจ้าของสุสานไม่ให้เสียหาย ตอนที่ข้ากำลังหมกมุ่นอยู่กับการศึกษา ไม่ได้สังเกตว่ามีคนเข้ามาใกล้ กลิ่นหอมโชยมาทำให้ข้าอดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้น เห็นเจ้าหน่ายืนอยู่ข้างๆข้าอย่างสง่างาม เขาวางแขนบนไหล่ข้าอย่างเป็นธรรมชาติ การสัมผัสใกล้ชิดทำให้ข้าร้อนที่หลังหูอีกครั้ง ดูอะไรอยู่เหรอ ตั้งใจขนาดนั้นเลย เขาพูดว่าข้าคอแห้งกลืนน้ำลายอึกใหญ่ เจ้าหน่าดีกับข้ามาก ปกติไม่ใช่ส่งข้าวก็มาคุยกับข้า แม้แต่ร้านก็เป็นเขาที่จัดการให้ ความรู้สึกขอบคุณที่มีต่อเขา ไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้ ถึงแม้ว่าในใจข้าจะยังคงนึกถึงเงาของคนนั้น แต่คนไม่ใช่ต้นไม้ ข้าคิดว่าข้าควรจะลืมอดีต เพื่อเริ่มต้นใหม่ นี่คือหนังสือโบราณที่ปู่ข้าทิ้งไว้ให้ ข้าจะเขียนหนังสือ และมองไปที่ดวงตาโตที่เหมือนจะพูดได้ของเขา เจ้ามาได้ยังไง ไม่ต้องไปเรียนเหรอ เจ้าหน่าถอนหายใจยาว เอนกายนั่งบนเก้าอี้อย่างเกียจคร้าน บิดขี้เกียจแล้วพูดว่าเรียนอะไร มหาวิทยาลัยไม่ใช่โรงเรียนมัธยม ก็ต้องสนุกให้เต็มที่สิ ธุรกิจของเจ้าเป็นไงบ้าง ถ้าไม่ยุ่งเราไปกินข้าวกัน ข้าเลี้ยงเจ้าเองข้าเลี้ยงเจ้าเอง ข้ารู้สึกว่าตัวเองได้รับบุญคุณอย่างใหญ่หลวง และ2 วันนี้หาเงินได้10,000 หยวน ก็ไม่น้อยเลย ตอนนี้แม้แต่ผู้บริหารระดับสูง เดือนหนึ่งอย่างมากก็18,000แต่ข้าใช้เวลาแค่3 วัน ในใจก็ยังมีความภูมิใจอยู่บ้าง หาเงินได้แล้วเขาพูด ใช่วันนี้เปิดร้านแล้ว ข้ายิ้มกับเขา เล่าเรื่องคุณนายต่งให้ฟังสั้นๆ เจ้ามองตาโตถามข้าว่ามหัศจรรย์ขนาดนั้นเลยเหรอ ยันวิญญาณหยินให้ผลเร็ว แต่ผลข้างเคียงแรงมาก ถ้าเป็นปกติ ยันฮวงจุ้ยต้องใช้พลังชี่และบุญกุศลมาบำรุง เห็นผลช้าแต่มีความเสถียร ถึงแม้จะไม่สามารถทำให้คนได้เลื่อนตำแหน่งและร่ำรวย แต่การคุ้มครองความปลอดภัยและปัดเป่าเคราะห์ร้ายก็ยังทำได้ ข้าบอกว่าทำให้ข้าด้วยสิ เจ้าหน่าสนใจมากเข้ามาอยู่หน้าข้า แล้วก็กอดแขนข้าเขย่าไปมา ครั้งนี้ก็ทำให้ข้าใจละลาย ข้าถามเขาว่าอยากจะขออะไร เจ้าหน่าบอกข้าว่าอยากจะขอเรื่องเรียน อย่างน้อยก็รับประกันว่าจะไม่สอบตก ข้ายิ้มแล้วบอกว่าเขาตั้งใจเรียนก็จะไม่สอบตก แต่เขาบอกว่าช่วงนี้ความจำไม่ค่อยดี หลายครั้งตั้งใจเรียนแต่ก็จำไม่ได้ ข้าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง พาเขาออกจากร้าน เชิญเจดีย์เหวินชาง จากนั้นก็ใช้ยันใส่วิญญาณเข้าไปในเจดีย์ ข้าสั่งเจ้านา เอาเจดีย์เหวินชางไปวางไว้บนโต๊ะเขียนหนังสือก็พอ ทุกวันเว้นวันให้พ่นละอองน้ำ สามารถช่วยให้สมองปลอดโปร่งจิตใจสงบ มีประโยชน์ต่อสมองมาก เขากอดเจดีย์ดวงตาโตจ้องข้าจนข้าอาย ทันใดนั้นเขาก็หัวเราะ เจ้าคนนี้น่าสนใจดีนะ เวลาพูดเรื่องฮวงจุ้ยจะจริงจังมาก แต่ยกเว้นความรู้เรื่องฮวงจุ้ยนั้น เหมือนเด็กเลย ใช่แล้วเกือบ4 ปีของชีวิตที่น่าเบื่อหน่าย ข้าแทบจะตัดขาดจากอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิด ทุกวันก็คือการเรียนกับปู่ แม้แต่ละครก็ไม่เคยดูจบสักเรื่อง ก็ไม่เคยดูดาราหนังหรือหนังอะไรเลย เมื่อเทียบกับสังคมนี้ ข้ารู้สึกว่าบางทีตัวเองก็โตเป็นผู้ใหญ่เหมือนคนแก่ แต่บางทีก็ยังไม่เท่าเด็ก แม้ว่าเจ้าหน่าจะเคยมีอดีตที่ไม่น่าจดจำ แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นความผิดของหนูสาบ เหมือนที่พ่อเขาบอกว่าเจ้าหน่าไม่ใช่คนเลวโดยกำเนิด และข้าที่เป็นหมอดูจนๆคนนี้ ได้รับความโปรดปรานจากสาวสวย ควรจะรู้สึกพอใจ จากนั้นข้าก็พูดว่า ไปเถอะ เจ้าอยากกินอะไร ข้าเลี้ยงเจ้าเอง ได้ ลูกค้าของชีบี้เซิง เขาบอกว่าข้าพูดว่า ได้ เราสองคนเหมือนคู่รัก เขาคล้องแขนข้า เดินเล่นอยู่กลางทางสักพักแล้วก็ พาข้าไปกินอาหารฝรั่งเป็นครั้งแรก แต่มื้อเดียวกลับต้องจ่ายกว่า 300 เท่ากับค่าอาหารเดือนหนึ่งของข้าแล้ว ตอนนี้ข้ายิ่งรู้สึกว่าตัวเองเหมือนมนุษย์ต่างดาว นอกจากหยินหยางฮวงจุ้ยแล้วก็ไม่รู้อะไรเลย เช่นข้ากลับไปขอตะเกียบจากพนักงานเสิร์ฟ ส้อมกับมีดใช้ไม่เป็น เจ้าหน่าเสนอให้ไปเต้นดิสโก้ แต่ใจข้ายังคงนึกถึงยันร้ายนั้น ดังนั้นจึงปฏิเสธไป แต่เจ้าหน่าก็ไม่ได้โกรธ ยังอาสาไปส่งข้ากลับ หลังจากที่เจ้าหน่าไปแล้วข้าก็อ่านหนังสือโบราณอีกครู่หนึ่ง แต่พอข้ากำลังจะไป คนหนึ่งก็มาที่ประตูใหญ่แล้วขวางข้าไว้ในบ้าน ตาเล็กๆของเขากรอกไปมา สุดท้ายก็หยุดอยู่ที่ตัวข้า รุ่นน้องเห็นข้าทำไมไม่คารวะ เท่าหวังท่านมาได้ยังไง คนที่มาคือเท่าหวังนักต้มตุ๋น ครั้งที่แล้วเขาหลอกข้าข้ายังคงจำฝังใจ ไม่คิดว่าวันนี้จะมาหาข้าเอง เราสองคนไม่ใช่เพื่อนกัน ก็ไม่ใช่เพื่อนร่วมงาน แม้แต่ปกติก็ไม่ค่อยได้คุยกัน ข้าแค่สงสารเขาที่มีลูกชายไม่กตัญญู เท่าหวังยิ้มจนเห็นเหงือก ใช้แขนเสื้อที่แยกสีไม่ออกเช็ดปาก ท่าทางนั้นเหมือนเพิ่งจะกินขาหมูมา จริงๆแล้วที่ปากไม่มีน้ำมันเลย เท่าหวังพูดว่าข้ามาไม่ได้เหรอ เจ้าควรจะเรียกข้าว่าอาจารย์หวัง ไม่มีมารยาท ข้าเพิ่งจะอยากจะเถียงกับเขา เท่าหวังพูดอีก เจ้าเรียนวิชาหยินหยางฮวงจุ้ยกับใคร หมายความว่าอะไร เจ้าอยากเรียนเหรอ ข้านึกว่าเขามาสืบคน ก็เลยตอบไปอย่างส่งๆอาจารย์ของเจ้าชื่อหลี่เซี่ยวจางใช่ไหม เท่าหวังกลับพูดชื่อปู่ข้าออกมา ทำให้ข้าตกใจมากท่านรู้จักปู่ข้าเหรอ งั้นก็ไม่ผิดแล้ว ข้ากับปู่เจ้าเป็นเพื่อนกัน ครั้งนี้มาหาเจ้าอยากจะคุยเรื่องยันร้ายนั้น16เปิดตา นี่ทำให้ข้าตกใจไม่น้อย ข้าอยู่กับปู่มาหลายปี เข้าใจนิสัยใจคอของเขาดี ถ้าไม่ใช่เพราะข้าคนผิดกฎหมาย ข้าว่าปู่คงจะถือดาบไปฟันไอ้พวกเลวนั่นตายแล้ว จะเป็นเพื่อนกับเท่าหวังได้อย่างไร เท่าหวังชี้ไปที่ศาลเจ้าของข้า ไม่เชิญข้าเข้าไปนั่งหน่อยเหรอ นั่งไม่ได้ข้ากำลังจะปิดร้านแล้ว อาจารย์หวังกินข้าวหรือยัง ถ้ายังไม่ได้กินไปกินด้วยกัน ข้าแค่พูดไปตามมารยาท แต่ท่าทางที่เขาทำหน้าทำตานั้น ดูเหมือนเพิ่งจะกินขาหมูมาได้ เห็นแก่ความจริงใจของเจ้า ข้าจะให้เกียรติเจ้า พอดีข้าก็ยังไม่ค่อยอิ่ม กินกับเจ้าหน่อยก็ดี ข้ารู้สึกเหมือนโดนฟ้าผ่า ที่ทำให้ข้ารับไม่ได้ที่สุดคือ ข้าไม่เคยเห็นใครมาขอกินข้าวแบบหน้าด้านๆแบบนี้ ไม่มีทางเลือกต้องพาเท่าหวังไปร้านบะหมี่ เขาคนเดียวกลับกินบะหมี่ชามใหญ่ไป2 ชาม โครงไก่3 ตัว ข้าถึงกับคิดว่า เขาไม่ได้กินข้าวมา3 วันแล้วเหรอ เขาเรอออกมา ถือไม้จิ้มฟันจิ้มฟันไปพลางพูดไปพลาง เจ้าหนูคนนี้ไม่เลว สมกับเป็นหลานชายของหลี่เซี่ยวจาง ข้าไม่ปิดบังเจ้าหรอก เจ้าหนู ข้าคือเจ้าอาวาสรุ่นที่107ของสำนักเหมาซาน ฟังเขาพูดแบบนี้ข้าก็หัวเราะ จงใจเย้าแย่อาจารย์หวัง2 วันก่อนท่านยังบอกว่าตัวเองเป็นคนของสำนักฉวนเจินอยู่เลย ทำไมไม่กี่วันก็ทรสำนักแล้ว ไม่กลัวชิวฉูจี้โกรธท่านเหรอ แต่เมื่อนึกถึงว่าปกติเขาก็ลำบาก ลูกชายก็ด่าทอเขา อายุมากขนาดนี้ก็ไม่มีที่พักพิง ด้วยความสงสาร คำพูดตลกๆแบบนี้ ข้าก็เลยถือเป็นเรื่องตลกแล้วก็เล่นกับเขาไป เสียงดัง ทำให้คนกินข้าวรอบๆหัวเราะ แต่เท่าหวังกลับไม่สนใจเลยแล้วพูดว่า เจ้าเข้าใจอะไร สำนักเต๋าทั่วล่าล้วนเป็นครอบครัวเดียวกัน เจ้าอาวาสวัดอุตังซานก็เป็นเพื่อนสนิทข้า ส่วนสำนักฉวนเจินตอนนี้ไม่มีคนสืบทอด ข้าถึงได้ยอมเป็นเจ้าอาวาสให้พวกเขา งั้นก็แล้วกัน ท่านเจ้าอาวาสหวัง กล้าถามหน่อยว่าสำนักเหมาซานตอนนี้มีลูกศิษย์กี่คนแล้ว ข้ายิ้มแล้วพูดว่าสำนักเต๋าเสื่อมโทรม นี่เป็นแนวโน้มที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ข้าก็ช่วยอะไรไม่ได้ ฮาบินเปิดโรงเรียนพระพุทธศาสนาแล้ว แต่ถึงตอนนี้ กระทรวงศึกษาก็ยังไม่เคยพูดว่าจะเปิดมหาวิทยาลัยเต๋า มิฉะนั้น ข้าก็คงจะเก่งกว่าไอ้เด็กฝึกงานนั่นเยอะ เท่าหวังยังจงใจลูบ ผมที่บางของเขา หยอกล้อสองสามประโยค ข้าก็ถูกคำพูดของเท่าหวังทำให้จนปัญญา คนนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นคนธรรมดา กลับบอกว่าตัวเองเป็นคนในวงการ หรือว่าเป็นนักต้มตุ๋น ทางแดงคือศาสตร์ลึกลับที่ถูกต้อง เขาพูดเสียงเบาลงทันทีฮวงจุ้ยของหลี่เซี่ยวจังเก่งมาก เราสองคนร่วมมือกัน ต้องจัดการกับยันไม้นั่นได้แน่ จากนั้นก็ยื่นโทรศัพท์ให้ข้า นี่เบอร์มือถือข้าฮวงจุ้ยเจ้าเก่ง ยันร้ายยังไงก็เป็นวิชาเหมาซานของข้าที่เชี่ยวชาญกว่า เราสองคนร่วมมือกันไม่มีปัญหาแน่ ยังมีอีกเรื่องที่ข้าต้องเตือนเจ้า เจ้าหนูเจ้าช่วยคุณนายต่งทำเย็นหยิน เชิญวิญญาณอาฆาตจะต้องโดนกำตามสนอง คำพูดของท่าหวังทำให้ข้าเหงื่อตก เขารู้ได้ยังไงว่าข้าทำยันฮวงจุ้ยหยิน นอกจากความสงสัยในตัวตนของเขาแล้ว ข้าทบทวนตัวเองหรือว่าข้าทำผิดจริงๆหรือว่าข้าดูผิดไป เขาคือผู้เชี่ยวชาญทางสายแดงที่ซ่อนตัวอยู่ในหมู่คนธรรมดา แต่เมื่อข้ามองดูท่าทางที่เขาแทซี่โครงไก่อย่างละเอียด ไม่ว่าจะดูยังไงก็ไม่เข้ากับผู้เชี่ยวชาญเลย ข้ากลืนน้ำลายอึกใหญ่ ไม่กล้าคิดต่อไป เวรกรรมเป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ และในขณะนั้นทหวังก็ลุกขึ้นปัดก้น รีบโทรหาข้าที่นั่นข้าพอจะรู้ทาง แต่ตัวเองจัดการไม่ได้ เราสองคนร่วมมือกันปัญหาไม่ใหญ่นัก เขากำลังจะลุกขึ้นไป ประตูร้านอาหารก็เปิดออก ได้ยินเสียงด่าลั่นไอ้แก่ มึงมาหลบอยู่นี่เองเหรอ เงินล่ะ ข้าหันกลับไปเห็นลูกชายของเขาเหมือนกำลังดุลูกชายตัวเอง ลากชายชราออกจากร้านอาหาร ไม่มีเงินแล้วยังจะมากินร้านอาหารอีก ไอ้แก่เลว ไม่ยอมหาเงินดีๆยังมีแก่ใจมากินข้าวอีก ถ้าหวังถูกลูกชายผลักล้มลงกับพื้น เมื่อเห็นลูกชายเข้าไปเตะสองที เขาก็ด่าว่า ถ้าหวังกุมหัวนอนอยู่บนพื้น หลบไปพลางพูดอย่างร้อนรนไปพลาง ลูกๆอย่าตีเลยอย่างมาก1 สัปดาห์ ข้าจะเอาเงินให้เจ้าแน่นอน ข้าเข้าไปใกล้ๆในใจรู้สึกสงสาร คนรอบข้างก็เริ่มชี้หน้าชี้ตา บ่นว่าลูกชายของเท่าหวัง แต่ไอ้โง่นั่นกลับถือไม้ เดินตรงมาทางเรา ชี้ไปรอบๆใส่หัวไปให้หมด เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกมึง เจ้าเป็นลูกชายแบบไหน ยังมีความเป็นคนอยู่ไหม ข้ารีบ คนรอบข้างก็เห็นด้วยพอข้าอยากจะตีก็ตี เจ้าไปถามไอ้แก่นี่สิว่ามันมีความสุขไหม ลูกชายของเขาหยิ่งโสอย่างยิ่งจับคอเท่าหวัง ตอนที่มีคนบอกว่าจะแจ้งตำรวจ เท่าหวังยังพยายามขอความเมตตาให้ลูกชาย ใบหน้าไม่มีความแค้นเคืองเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเป็นนักบวชเต๋าเมาซาน หรือพวกเราที่เป็นซินแสหยินหยางฮวงจุ้ย ล้วนเชื่อในเรื่องเวรกรรม พ่อแม่คือเทพคุ้มครองของลูก การรังแกพ่อแม่เป็นบาปมหันต์ ตายไปไม่เพียงแต่จะต้องทนทุกข์ในนรก ยังจะตกนรกเวจี ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด สุดท้ายลูกชายของเท่าหวังก็เตะเท่าหวังไป2-3 ที ด่าทอแล้วก็เดินออกจากหน้าร้านอาหาร นี่ทำให้คนมุงดูก็หมดหนทาง แต่เท่าหวังดูเหมือนจะไม่สนใจ ข้าเดินเข้าไปพยุงเขาขึ้นมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นกรรมที่ต้องชดใช้ เท่าหวังถอนหายใจ ไปหาที่คุยกันหน่อย ข้าเสนอเท่าหวังก็เห็นด้วย เราสองคนนั่งบนสะพานลอย รู้สึกว่าชีวิตของเขาน่าสนใจ ก็เลยถามไป2-3 คำถาม เท่าหวังคงจะอัดอั้นมานาน ตัวเองก็เริ่มเล่าเรื่อง เท่าหวังชื่อจริงว่าหวังอี้เป็นนักบวชเต๋าเหมาซานจริงๆแต่ฟังจากความหมายของเขา เขาถือว่าเป็นนักบวชเต๋าเหมาซานที่ไม่ได้เรื่องที่สุดในประวัติศาสตร์ แม้แต่หุยเหยียนตาปัญญาก็ยังไม่เปิด ตามที่เขาเล่า ในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมเขาเป็นเด็กวัดกวาดพื้น เจอช่วงทำลายสี่เก่าวัดถูกทุบ อาจารย์ก็ถูกประณามจนตาย ตอนนั้นเจ้าอาวาสเหมาซานมอบตำแหน่งให้เขาไปที่สำนักฉวนเจิน ให้เจ้าอาวาสสำนักฉวนเจินในตอนนั้น ช่วยเรียนวิชาเต๋าเหมาซาน แต่ถ้าหวังเพิ่งจะไปถึงภูเขาจงหนาน จงหนานก็จบสิ้น พูดไปก็เป็นเวรกรรม ก็อยู่ในสภาพใกล้ตาย มอบตำแหน่งเจ้าอาวาสให้เท่าหวัง รับตำแหน่งเจ้าอาวาสของสำนักเต๋าใหญ่2 แห่งของจีน โดยพื้นฐานแล้ว กลับเป็นเด็กวัดกวาดพื้นที่อ่านหนังสือไม่ออก หลายปีมานี้หลบหลบซ่อนๆอาศัยความรู้ที่ตัวเองมีเพียงน้อยนิด เข้าใจว่าเต๋าคืออะไร แต่เพิ่งจะเข้าประตู เผลอไปนิดเดียว มีความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนกับแม่ไม้ หลักๆแล้วเขาไม่ได้รับการบวช เช่นการรับยศรับตำแหน่ง อย่างมากก็เป็นได้แค่หมอเถื่อน ดังนั้นจึงต้องได้รับผลกระทบจาก5ขาด3พร่อง5ขาดคือข้าราชการหญิงม่ายโดดเดี่ยว พิการ3พร่องคือเงินอำนาจ ชีวิต ดังนั้นถ้าหวังจึงไม่มีลูกชายในดวง แต่กลับมีลูกชาย ก็เลยกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวร ตามความหมายของเท่าหวัง เด็กคนนี้ตั้งแต่11ขวบก็เริ่มปีนหลังคาบ้าน13ขวบแม่ตายยิ่งหนักข้อขึ้น กินดื่มเที่ยวพนันยังเสพยาอีก กับเท่าหวังก็ด่าทอไม่หยุด เท่าหวังคิดว่านี่เป็นกรรมของตัวเอง ก็เลยยอมรับชะตากรรม เท่าหวังถอนหายใจแล้วพูดว่า ยันร้ายนั่นถึงข้าจะไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง แต่จากที่ข้าศึกษาวิชาเหมาซานมาหลายปี จากความรู้ของข้า บวกกับวิชาฮวงจุ้ยของเจ้า เราสองคนต้องแก้เคล็ดนั้นได้แน่ ถึงตอนนั้นเงินคนละครึ่งเป็นไง ข้าถึงได้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าไอ้แก่คนนี้ใจดี เดิมทีเขาเองก็จัดการไม่ได้ และที่ทำให้ข้าคาดไม่ถึงที่สุด เขากลับเป็นทายาทของสำนักเหมาซานจริงๆข้าถามเขาว่าตอนนี้ศาลเจ้าเปิดแล้ว กลับไปเหมาซานเพื่อกลับคืนสู่บรรพบุรุษ คืนตำราไปก็ไม่ได้เหรอ แต่ถ้าหวังเห็นได้ชัดว่า ยังคงเก็บความแค้นเรื่องสมัยปฏิวัติวัฒนธรรมไว้ในใจ ยืนกรานว่านักบวชเต๋าที่นั่นเป็นพวกนอกคอก แม้จะเอาเข้าลงไปด้วยก็จะไม่คืน แต่ถึงไม่มีเท่าหวัง ข้าเองก็เตรียมจะไปดูที่หมู่บ้านโจ เพราะมีชีวิตคนมากมาย ทันใดนั้นก็นึกถึงกรรมที่เขาพูดถึง ข้ารีบถามอาจารย์หวัง กรรมของข้าคืออะไร ถ้าหวังหัวเราะเยาะดูแล้วปู่เจ้าไม่อยู่บ้าน เจ้าหนูเจ้ากล้าทำทุกอย่าง ยันฮวงจุ้ยทำลายโชคชะตาของผู้ทำ เห็นได้ชัดว่าโชคชะตาของบ้านหญิงวัยกลางคนคนนั้นหมดแล้ว เจ้าไม่เพียงแต่ตั้งเงินหยิน ยังเชิญวิญญาณอาฆาตอีก นี่มันฝืนฟ้าไม่ใช่เหรอ ข้าก็ตกใจเหมือนกัน ตอนนั้นก็คิดแต่จะหาเงิน ไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้น ในใจก็ทั้งตกใจทั้งสับสนแล้วจะทำยังไงดี อาจารย์หวังช่วยข้าด้วย ถ้าหวังแกล้งทำเป็นลึกลับแล้วพูดว่าช่วยเจ้านั้นไม่เท่าไหร่ ข้าให้คำแนะนำเจ้าได้ แต่ข้ามีเงื่อนไข คำพูดของเขากับที่ปู่เคยพูด การทำอาชีพหยินหยางเดิมทีก็ทำลายบุญกุศลอย่างมาก ข้ายังหนุ่มเลือดร้อน ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ตอนนี้มันนึกได้ก็เสียใจ กรรมนี้ซ่อนอยู่ลึกมาก เจ้ามองไม่เห็นก็ทายไม่ถูก เหมือนกับการตายอย่างน่าสลดใจของพ่อแม่ข้าในอุบัติเหตุรถยนต์ ตามที่ปู่บอกก็คือผลกรรมอย่างหนึ่ง ตอนนี้ไม่ใช่แค่เงื่อนไขเดียว แม้แต่10หรือ100ข้าก็ยอม พอเร่งเร้าทหวังก็มองข้าตั้งแต่หัวจรดเท้า ดวงตาเป็นประกายเป็นศิษย์ข้าสิอะไรนะ ข้าตกใจไม่น้อย ตกใจอะไร เจ้าไม่ใช่หลานชายของหลี่เซี่ยจางเหรอ ไม่ใช่ศิษย์เขา เจ้ากลัวอะไร ถ้าหวังถอนหายใจต่อข้าถึงจะไม่ได้เรื่อง แต่ก็รู้เรื่องวิชาเหมาซานบ้าง ทายให้ตัวเองได้ว่าอีกไม่กี่ปีจะมีเคราะห์ร้ายผ่านไม่ได้ เจ้าหนูวันนั้นที่ช่วยข้า ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าจิตใจดี ของเก่าของบรรพบุรุษมาขาดช่วงที่ข้าตายไปก็ไม่เสียดายแล้ว ข้ารู้สึกได้ถึงอารมณ์ที่เศร้าหมองของเท่าหวัง แต่เมื่อมากดดันก็ยอมตกลง และกรรมที่ข้าก่อไว้ เขาบอกว่าถ้าอยากจะแก้กรรมนี้ ก็ต้องสร้างบุญทำดี และต้องสร้างบุญใหญ่ การช่วยคนแก้เคราะห์ธรรมดาใช้ไม่ได้ ข้าถอนหายใจ เพราะความโลภของตัวเองในตอนนั้น ดูเหมือนว่าการเดินทางไปหมู่บ้านโจครั้งนี้ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องไป ข้าคิดถึงทั้งหมู่บ้านนั้น ช่วยคนได้มากก็ถือเป็นบุญกุศล วันนั้นหลังจากที่เราแยกกัน ถ้าหวังให้หนังสือชื่อศาสตร์เหมาซานกับข้า หนังสือคัดลอกด้วยมือ กลับถึงบ้าน ข้าอ่านทั้งคืนเข้าใจทุกอย่าง ในนี้มียันและคาถาแก้เคราะห์ร้าย กลับเข้ากันได้ดีกับศาสตร์ฮวงจุ้ย ที่ทำให้ข้าสนใจมากขึ้นคือเปิดตาปัญญา ที่เรียกว่าเปิดตาปัญญา คือวิธีการแยกแยะสิ่งมีชีวิต กับสิ่งที่ไม่มีชีวิต ผีร้ายสัตว์เดรัจฉานบำเพ็ญเพียรเป็นเซียนมักจะทำให้คนสับสน อาศัยตาปัญญาก็จะมองทะลุได้ง่าย คือการกระตุ้นสัญชาตญาณสัตว์ในร่างกายมนุษย์ ปลุกสัญชาตญาณที่ไวต่อพลังหยางหรือพลังหยินเหมือนลิง ต่อพลังหยางหรือพลังหยิน ตามตำราเหมาซาน นอกจากดวงตาสองข้างปกติแล้ว ยังมีตาที่สาม คือตาปัญญาที่อยู่ระหว่างคิ้ว แต่นี่ไม่ใช่ตาจริงๆ